สวัสดีครับ <coughs> มาเริ่มกันอีกครั้งครับกับการ ทดสอบ การ live stream ครับ เมื่อสักครู่มันกระตุกนะ ก็เลยยกเลิกครับ แล้วก็ลองอัดใหม่ดู ไม่รู้ยังกระตุกอีกไหมนะ ไป เราไปเจอกับทีมไททันครับ ใน week ที่เจ็ดครับ กับเทนเนสซีไททันเนี่ย ยังเล่นไม่ได้ครับ ต้อง interview กันก่อน ไททันนี่เมื่อก่อนนี่คือชื่อทีมว่า Houston Oilers ครับ แล้วก็ย้ายไปครับในช่วงปลายปีหนึ่ง ก่อนปี สองพัน นะฮะ แล้วก็ ย้ายไปใช้ชื่อไททัน ย้ายเมืองฮะ จากที่เท็กซัสครับ ไปอยู่ที่ไททัน ไม่ใช่อยู่ที่ไททันเดี๋ยว ไปอยู่ที่ไหนไม่แน่ใจผมจำไม่ได้นะ ที่เทนเนสซีนั่นแหละ ที่เทนเนสซี เมืองอะไรเดี๋ยวผม จำไม่ได้ แล้วก็ เอ็น เอฟ แอล ครับ ก็เลยให้สิทธิ์เมือง ฮิวสตันครับ ได้สร้างทีมมา ก็กลายเป็น ฮิวสตันเท็กซันครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นทีมล่าสุดในลีกนั่นเอง มาคุยกับเซนบาร์อยู่แล้วครับ Sack ready from the try ไม่รู้ว่าแล้ว ข้ามไปแล้วกัน ผมจะจะลองเล่นนะ เพราะว่ามันไลฟ์แล้วมันกระตุกอ่ะ อยากจะรู้ว่าต้องตั้งค่าเท่าไหร่อ่ะ มันถึงจะไม่กระตุกนะ เมื่อกี้อารมณ์เสียเลยอ่ะ ไลฟ์ตั้งนานเนี่ย มันกระตุกอ่ะ อืม มา เก็บ quest เรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าสู่กันเล่นเกมกันเลย เราเปิดบ้านครับ พบการมาเยือนของ เทนเนสซีไททันครับ มาพร้อม เตรียมลุยครับ กับ การเล่นครั้งนี้ครับ หวังว่ามันจะไม่กระตุกนะ ตั้งค่าใหม่แล้วอ่ะ มาครับ ตัวละครของเราครับ SACKKING ข้างหลังจะเขียนว่า King ครับ เบอร์สิบหกครับ ใช้เบอร์เดียวกับจาเรตกอฟครับ มาครับ เจอกัน เทนเนสซีไททันครับ พบดีทรอยต์ไลออน ผมอยู่ดีทรอยต์ไลออนนะ เป็น quarterback ครับ เล่นเฉพาะตำแหน่ง quarterback ครับ ไม่ได้เล่นทั้งเกมครับ เล่นเฉพาะตอนที่เราเล่นตำแหน่ง quarterback นั่นเอง เริ่มมาขอขว้างโชว์ไปเลยหนึ่งทีฮะ เรดมอนด์เซนต์บราววิลเลียม วิลเลียมน่าจะหลุดนะ วิลเลียมหลุดแล้วครับ ไป
He's going to take a shot right away.
ถึงไหม ถึง end zone ไหม ถึงครับ และวิลเลียมก็ touchdown ครับ play แรกครับ play แรกครับ โยนและ touchdown ครับสำหรับวิลเลียมเนี่ยขว้างขว้างสายๆไปอย่างเงี้ยฮะ ลึกแล้วรับได้ครับ กระตุกไหมเนาะหวังว่าจะไม่กระตุกนะครับ
Analysis part of me of every touchdown pass this young quarterback throws, and with the success that his team has had, I just continue to be more and more impressed.
touchdown ครับ มา
Let's both do the analysis. Impressed, aren't we both? Yeah. I mean,
แดนแคมเบลครับ
we've seen him
head coach ของ
we've seen him.
ไลออนครับ ปีที่ถึงเนี่ยครับ
Their quarterback in this
ตัวโค้ช
heading back out.
เกมรุกกับโค้ชเกมรับนี่โดนดึงตัวไปเป็น head coach หมดเลยนะ โค้ชเกมรุกนี่เบนจอห์นสันนี่ไปอยู่ที่ เดี๋ยวส่งวิ่งดีกว่าเกมนี้ ไปอยู่ที่ที่แบร์ครับชิคาโกแบร์ส่วนโค้ชเกมรับ
Run for the first time
ไปอยู่ที่
Jahmyr Gibbs. This will be
นิวยอร์กเจ็ตครับ
yards shy of the marker.
เลียมโคเฮน
Gain, second and two.
เพราะว่าแล้วนี่ทำทีมได้ดีมากครับ
Numbers for Gibbs from last
ปีที่แล้วนี่
north of a hundred yards to two.
ได้ที่หนึ่งนะของฝั่ง seed หนึ่งของฝั่ง เอ็น เอฟ ซี ครับ
But offensive line
แต่ไปพลาดท่าได้ bye week รอบแรกนะในเพย์ออฟแต่ก็ไปพลาดท่าให้กับ Washington Commanders ครับ น่าเสียดายครับ
Understands how to read them,
พอดีผมอยากเห็น
creases that they
ไลออนครับ
Two yards to go.
เข้าชิงซูเปอร์โบว์นะ แต่ก็ไม่ได้เชียร์อย่างเป็นจริงจังอ่ายังไม่ได้ไม่ได้เชียร์อย่างจริงจังนะ
Off play action. King.
ส่งให้กับ
For Williams.
ใครอะไม่ได้ครับ มัวแต่พูดแต่ไม่ได้เล่นนะ มาเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนนะ
Continue to be aggressive, and most people never turn down a shot at a deep ball,
ขอดูก่อน
but oftentimes it attracts a
อันนี้กิฟก็น่าสนใจวิลเลียมก็น่าสนใจครับ กิฟไม่รู้จะหลุดป่ะนะ
That one got knocked away.
แต่วิลเลียมนี่น่าจะหลุดแล้วครับ ได้ครับดาวที่หนึ่ง
Work in the middle of the field, and he's got a man complete. And he's going to grab a Lions
มา first down ครับ
down as they're able to get the third down conversion. Someone sharp in this game.
ขว้างโชว์อีกหนึ่งครั้ง
Drive, he comes right back, and he's flinging it around really well here.
ลาปอต้าถ้าหลุดนี่ถึง end zone เลยนะเนี่ย
The first down, you, you kind of just feel laser focus
มาดูกัน ลาปอต้าหลุดแล้วครับ เรียบร้อย แต่โดนรวบครับ
And you're talking to him and the coaches, they felt good about his performance coming up.
เพราะว่าเราไปโยนรีบโยนให้ครับ
We saw right after two-minute
มันก็เลยมีตัวด้านหลังครับคอยบล็อกอยู่
hardly hit the ground.
เนี่ยขว้างไปตรงกลางครับ รับได้ครับ
Be locked in for this one.
The offense humming on the first drive. Not much has changed here on drive number two.
มาขว้างต่อครับ
I think a lot of times confidence just really kicks in for a team. They may have been confident going into the game, but once you prove it on a drive, it's hard to get out of that mindset, isn't it?
ไว้ หรือไม่ก็ เซนต์บราวน์ครับ ดูกันอีกที
And look, let's face it, we can always lock in on the skill position guys. Those big fellas up front, they're really making this offense go where we need to go.
ไว้ รับได้ครับได้ดาวที่หนึ่ง
For right, and he finds him. And he's brought down.
ขยับอีกสิบหลาครับ
Hang on now.
อุ้ย
We're gonna pause here. We've got an injured player.
มีผู้เล่นเจ็บครับ
So as the medical staff takes a look,
ไปครับ เมอร์เล่จูเนียร์ครับเบอร์ห้าสิบหกครับ เรายังเล่นต่อครับขว้างต่อ
From Tennessee territory now. Here's first and ten.
ขอเล็งวิลเลียมเหมือนกันครับ play นี้ถ้าหลุดนี่
Goes Raymond.
touchdown ครับเข้า end zone
They'll stick with the passing game as
ต้องไป A แล้วครับ
throw.
ได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับช้าไปครับผมกดช้าไป
And incomplete.
ตะกี้วิลเลียมน่าจะโดนประกบนะ
Last week,
ดาวที่สองสิบหลาครับ
whether you're in the midst of a special season or not,
เรสมอน
they're at six and oh.
เซนบราวน์ครับ
Still trying to tamp down the expectations in that locker room.
ต้องไปแล้วครับ ตรงนี้ครับ เพราะว่าเซนบราวน์โดนประกบเยอะครับ
As a team, and look, they
ไม่เป็นไรครับขอ
game individually.
ดาวที่หนึ่งไว้ก่อน
Talk about being
ตอนนี้เป็น first and goal ครับ
game each week.
ก็คือได้รุกในระยะที่น้อยกว่าสิบหลานั่นเอง
There's no doubt in my mind that not many guys in this league
พอดีวิลเลียมแกว่างอะ
he's had
ก็เลยต้องส่งให้วิลเลียมครับ
season. He's been a big play guy from the word go and continues to be one
มา
with another one right there.
ขว้างอีกครั้งครับ ยิงก็น่าส่งวิ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวขอขว้างครั้งหนึ่งก่อน
Just inside the ten.
เรดมอนกิฟก็ได้ ลาปอต้าก็ได้แต่ผมว่าลาปอต้าดีกว่าครับถ้าหลุดนะ
Again, he'll drop the throw.
ได้ไหมโอ้ยเนี่ยถ้าโดน intercept นี่คือพลาดเลยครับ drive นี้ไม่สำเร็จเลยครับ
Check mark in the box where the defense coordinator was saying,
เพราะฉะนั้น
stay with these receivers if we're in man
ส่งวิ่งไหม
because he just
ส่งวิ่งครับ
that one, force the incompletion. That'll allow him to get bolder with his pass rush, won't it? Absolutely.
เวลาใกล้ end zone เนี่ยความยากมันคือพื้นที่มันเหลือน้อยครับ ไปครับจาไมกิฟหลุดไหมหลุดถึงอุ้ยได้ไหมกรรมการให้ไหม
About the one-yard line.
เหมือนจะโดน
Eight yards moves much closer to the goal line.
โอ้ ไม่ได้ครับหมายถึงว่าไม่เข้า end zone แต่ว่าได้ระยะครับ
This part of the field,
ขาดแค่ไม่ถึง
always think of big
หนึ่งหลาครับ
the football, bruisers.
ไปส่งวิ่งเช่นเดิมเรียบร้อยครับ touchdown ครับกับจาไมกิฟครับนี่ครับเต้นโชว์ไปทีฮะเต้นไปอีกทีครับแอคโชว์เลยนี่ครับโล่งๆครับแล้วแกกระโดดทำไมเนี่ยวิ่งไปก็ได้ฮะ
It off with six points.
จาไมกิฟครับ running back ตัวเก่งของ
Too cute down near the
ดีทรอยต์ไลออนครับยังมีเดวิดมอนโกเมอรี่อีกคนหนึ่งครับทีมนี้มี running back ดีๆสองคนมา
Offense and their quarterback set to take the field once more.
พา ยังขว้างครับ กิฟถ้าหลุด หลุดเลยครับ รวมถึงเซนบาวด้วย
Throwing to start the drive.
เซนบาว น่าจะได้ครับ แต่ไม่น่าหลุดครับ
Complete. And they work this well upfield across the forty-five. A very nice pickup of thirty-three yards.
ผมดู replay เหมือน
Despite writing it down on my notes, I never give enough credit to the offensive line, and he had to here.
กระตุกกระตุกนะ จะแก้ยังไง ดีเดี๋ยวเล่นเกมนี้จบก่อน เดี๋ยวปรับกันอีกทีฮะ
The protection, that's what made this play a success.
ปรับมันจนได้เนี่ยนะฮะ
Quarterback had to wait for his crossing route to develop.
ไปขว้าง ตอนนี้ดาวที่ สอง
That takes a little bit of extra time.
พูดผิดครับอีกแล้ว quarter ที่สอง
Excellent job by the big fellas up front.
ครับ เวลาห้านาที วิลเลียมเซนบาว
They go play action here on first down.
วิลเลียม กลับมารับ ได้ครับ
That pass caught. It's Williams.
แต่ว่าโดนรวบครับไม่เป็นไรฮะ ได้ touchdown อ่ะ
But not before getting this inside the thirty.
ได้ first down ครับ
And he's had a lot of success throwing the ball here early. You see by the numbers, he's already up over two hundred yards passing.
ต้องปรับยังไงเนาะถึงจะไม่กระตุก
So operating from Tennessee territory now.
อะ
Here's first and ten
ลาปอต้าน่าสนใจเรมอนเจม
at the twenty-seven.
เรมอนก็น่าสนใจครับ แต่ลาปอต้า นี่เอาลา
Out of the gun, they'll look to throw.
ปอต้าเลยครับแกเอ้าโยนผิดครับ แต่ว่าได้ครับ
Be caught by Saint Brown.
กดผิดอีกแล้ว
And he takes it down to the ten-yard line.
เป็นเซนบาวมารับบอลครับ แต่ได้ first down ครับ และใกล้กับ
Add the gain here to the previous play, and it's better than forty yards total.
end zone อีกแล้วครับ
Just picking up yardage in bunches here these last few plays.
จริงส่งวิ่งง่าย กว่า เดี๋ยวส่งวิ่งครับ
They have moved right down the field, and just like that, they can be set up with a first and goal.
เดี๋ยวนี้เกมใน เอ็น เอฟ แอล ส่วนใหญ่ครับ ก็กลับมาเน้นเกมวิ่งครับ หลังจากที่
They'll run with Gibbs.
เน้นเกมขว้างมาสักระยะครับ
And a nice pickup there. He gets about five down to the four-yard line.
ไม่เป็นไรฮะได้ระยะ มานิดหน่อย
Well, Brandon, we always know that once you score one touchdown,
ยังส่งวิ่งเช่นเดิมครับ
you want two. <laughs> You're without a doubt.
ยังหวังพึ่งจะไม่กิฟครับ
And so far today, he's got one, but was denied as he tried to get the second one. Gibbs again.
วิ่งไม่ได้ฮะ
And this time he'll run into a wall right at the four-yard line.
ดาวที่สาม นะครับถ้าไม่ได้นี่
The time is called. Looks like a member of the Titans in some discomfort out there.
เจ็บอีกแล้วครับ โจเซฟเดย์
Well, the medical staff is gonna come out here and take a look, and we will take a short break.
เบอร์หกสิบ เก้า ครับ ต้องขว้างแล้ว ล่ะ ภาวนาครับ
Big play coming here. It's third and goal.
อาจจะขว้างให้กิฟเนี่ยครับ
Looking to throw. King.
รับได้ครับ touchdown ครับ
And that's gonna be caught. Oh, a one-handed grab there, and he's got it for the touchdown.
อือหื อ
Charles, every time that he makes one of these plays, I, I think the front office, they get a bigger and bigger collective smile because
ให้แก แผนนี้แกให้แก ฉีกตัวไปทางขวาคน เดียว อีกนิดเดียวครับหลุด
they feel more confident that they have found their guy, their future at quarterback.
เท้าหนึ่ง
And they should feel that way.
สองสามเลยฮะสบาย
It's obvious he's a big part of why they have such a good record this season.
เท้าต้องลงพื้น
You're right about the bright future as well, and by association, a bright future for the franchise.
สอง ทั้งสองเท้านะฮะ
Their quarterback leading this offense Back out. He had a couple of touchdown passes in that game last week, and he's matched that with two in the first half here as his guys start first and
มา มาดูกันอีกครั้งครับ เซนบาวหลุดนี่ ถึง end zone ครับ
In motion, the tight end. Here's King throwing to start the drive.
เซนบาวส่งไปข้างหน้า ได้ไหม
They'll let this go deep for Saint Brown, and that will be incomplete.
ได้อุ้ย ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ครับ
Would have been a big hitter if they had connected.
ซิมมอนครับ
Instead, it's second down.
กี่คิดกว้างไกล
And with apologies to Derrick Thomas
การขว้าง ไกลนะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ย นอกจาก
not gonna go gently into the half.
ที่เสี่ยงสุดคือการเสีย intercept ครับ
Firing haymakers. They took a chance on a deep ball there,
จบเลยครับ play นั้น drive นั้น
but it winds up incomplete. Now a second and ten.
เอาละผมขอพึ่งวิลเลียมแล้วกันครับ
Back to throw.
ต้องรีบขว้างครับอุ๊ย
And that'll fall incomplete. He was hit just as he let that go.
โดน sack ครับ ดาวที่สามสิบหลาครับ ไม่ดีเลยฮะ
Well, they approached this drive with a lot of confidence after the last one ended up as a touchdown.
ให้วิ่งเหรอ ได้ไหม อ่ะลองดูครับวิ่ง
Incompletions on their first two throws has them huddling up.
จะได้ถึงสิบหลาไหมเนาะ
A big play here on third down to get the momentum going again.
ได้ครับได้ครับได้ครับได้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 
First down as he's able to get this
แต่เวลาสิบวินาทีครับต้องขว้างแล้วครับ
on first down.
มารีบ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 ไม่ได้ไม่ทันครับ
We've reached halftime here in well, we'll move
เวลาในเกมมันเร็วกับเวลาใน
his offense and their quarterback ready to go once more.
ชีวิต จริงครับ ตอนนี้เรานำอยู่ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ และเกมนี้เราจะทำการขว้างครับ วิลเลียมครับน่าสนใจ
Throwing to start the drive.
โล่งๆเลยครับวิลเลียม
And it's
หลุดไหม
by Williams.
ไม่หลุดครับแต่ก็
Be taken down, but before they reach the fifty.
เป็น big play ครับ
The rookie from Washington
ทำมากกว่ายี่สิบหลา
to he's got his guys a first down.
ถือว่าเป็น big play ครับ ขว้างครับ
Play right there, and this is where, as an offense, you can really put the
นี่ครับรับเข้าซองแล้ววิ่งต่อได้นิดหน่อยก่อนโดนรวบ
Those other guys, they've been hanging around.
บอลใหญ่เลยครับทีมไททัน
Game out of reach, and that's a strong step towards getting it done.
มา
So the line of scrimmage all the way up to
ลาปอต้าถ้าหลุดถึง end zone ครับ
first and ten.
ดูซิจะได้ไหม
Midfield strike,
ลาปอต้า
throw.
รับได้อุ๊ยไม่ได้ฮะ
And it's incomplete. I think he's got to be careful not to force anything
มา ดาวที่สองฮะเสียง
right there. There weren't really any throwing lanes.
อ่ะ เป็นวิ่งครับ
Best part for him, he's got second and third down to fall back on.
ไปครับ จะมากิฟโดนรวบครับ
Only three there, so it leaves him with a third and seven ahead.
ดาวที่สามเจ็ดหลา
Sequence there, you force the incompletion in a very short
มาคว้างกัน
Maybe you bring in an extra
เรามาคว้างกันครับ
because you want to try and defend on third down. They like to play those
เซนบาวเดมันเจลาปาต้า ให้กับลาปาต้าครับรับแล้วถึง end zone ไหมเหมือนจะถึงเหมือนจะถึง end zone end zone ครับแซมลาปาต้าครับ tight end ของไลออนครับทำ touchdown รอดไปครับ ทีขว้างเร็วครับ รับบอลมาขว้างให้กับลาปาต้าครับ มีช่องครับเนี่ยครับ แล้วแกฉีกรับมาแล้วฉีกไปทางซ้ายครับ นิดหน่อยแล้ววิ่งตรงเข้า end zone ไปเลย
Well, we keep talking about making sure they're giving him plays that fit his talents and also maybe shrinking the playbook a little bit. They did tell us that. Bottom line, he's really good.
ภาพมันกระตุก เดี๋ยวอาจจะต้องปรับเหลือสามสิบเฟรมครับตะกี้ห้าสิบเฟรมครับ เมื่อก่อนหน้านี้หกสิบเฟรมครับไม่ได้คอมแรงไม่พอ หรือเน็ตไม่พอไม่ได้ผมต่อ Wi-Fi นะ ไม่ได้ต่อสายแลนนะ อาจจะต้องต่อสายแลน อันนี้ให้นี่ครับว่างฮะ อุ๊ยเชี่ย โอ้ยเกือบไปครับ
Well, he's smart enough to avoid the taunting rule.
ลองส่งวิ่งดูครับ
Guarantee he quietly has told them, you might want to stop coming after me downfield because
Shotgun
another pass
ไปเลย
shot that you were trying to succeed with.
กิฟ โอ้โดนรวบครับ ได้ไม่กี่หลายเอง ได้ไปสองหลาย
Well, that's a good start to this
เวลาเหลือน้อยก็ต้อง pass แล้วครับ
Force the incompletion on first down, and you're able to
เลดมอนครับ
play on second.
หรือไม่ก็เซนบราว
A little bit of pressure going to the
เปล่า
expected passing.
หลุดไหมเชี่ยครับโดน intercept ครับ โอ้โห ซิมมอนครับ เบอร์สามสิบเอ็ดของไททันครับ เพลนี้แย่เลยฮะ แต่เวลาเหลือน้อยครับ หวังว่า
Rookie season made a lot of lovely throws, but
จะไม่ได้แต้มนะสำหรับไททันนะ นี่ครับ โอ้โห ไม่ต้องโชว์มากก็ได้ครับ รู้แล้วครับ โดนครับ โดน intercept จนได้ครับ
because for the most part, what they've seen, it's been pretty sensational.
ไปข้ามครับ
The home team's offense and their quarterback headed out for this next possession.
อีกอีกอีก มาฮะ อันนี้วิลเลียมครับ คู่หูสุดแกร่งครับ วิลเลียม ตรงกลางรับได้ครับ ไปต่อไหมไปต่อหลุดไหมหลุดครับ เรียบร้อยครับ วิลเลียมเข้า end zone ครับ และเป็น touchdown ครับ วิลเลียมครับ เจมสันวิลเลียมครับ wide receiver ครับ เบอร์เก้าของไลออนครับ เจมสันอาจต้องอ่านว่าเจมสันวิลเลียมครับ ไปอ่านเจมสันได้ไง มาครับ ตอนนี้เรายังนำอยู่ครับ ยี่สิบ สามสิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดครับ มาส่งวิ่ง มาครับ จะมากิฟ อ๋อ เป็นเดวิดมอนโกเมอรี่ครับ ถึงไหม ขาดไปหนึ่งหลาครับ อีกหนึ่งหลา first down เราเอาเราส่งวิ่งเอา first down ก่อน เราค่อยคว้างครับ แต่ครั้งนี้มาทางซ้ายดู
From the thirty-five, here's second down and one.
ไปครับมอนโกเมอรี่ได้ครับ down ที่หนึ่งครับ ทำได้ดีครับ เดวิดมอนโกเมอรี่ครับ
That one, a first down pickup of eight. Well, you know me, partner. I never tell them to back off of being aggressive, but sometimes you see the
ยังวิ่งต่อครับ
when they're overly
ในเมื่อทำมาขนาดนี้แล้ว
secure tackles, guys break through. Trying to sell out to pry that football loose, and just as you said, cost some yardage.
เป็น
Get him.
จะไม่กิฟครับ ถึงไหม
For the ball, don't you?
ถึงครับ end zone ครับ touchdown อีกแล้วครับ กับจะไม่กิฟครับ running back ของ Lion ครับ เบอร์ ยี่สิบหก ครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ใครที่มาเพิ่งหัดดู เอ็น เอฟ แอล ครับ ที่เห็นว่าทำไมผมเรียก running back ครับ running back คือตัววิ่งอะฮะ แต่ว่าในตำแหน่งเขียน half back ครับ มันจะมี full back กับ half back full back คือตัวที่อยู่ด้านหน้า running back ครับ จะมีหน้าที่บล็อกเปิดทางให้กับตัว half back ในการวิ่งครับ หรือไม่บางทีก็ full back ก็รับบอลได้ครับ พาเข้า end zone ได้ พาวิ่งได้เหมือนกัน แล้วแต่แผนเนี่ย แล้วแต่โค้ช
A lot of happy faces heading into the tunnel
สุดท้ายจบแล้วครับ เป็น Lion ครับ เอาชนะ Tennessee Titan ครับ สี่สิบสอง ต่อ สิบเจ็ดไหมเมื่อกี้
I know those high-end
อ่า เกรด B บวกครับสำหรับเกมนี้
get into this offense.
อ่า สี่สิบสองต่อสิบสอง ครับ ส่วนเกมนี้ต้องไปก่อนครับ เพราะว่าผมทดสอบไลฟ์นะ ว่ามันสะดุดไหม เดี๋ยวอาจจะต้องปรับอีกทีฮะ แต่ดูเหมือนว่าจะสะดุดอยู่ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ